สวัสดีครับ อาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับ วันนี้ขอนำเสนอพระขุนแผนนะอกใหญ่ห้าเหลี่ยม วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เสียดายนะแตกบิ่นไปตรงมุมนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมมีหลายองค์ <laughs> นะครับ ในประวัติตำนานขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยานี่ก็คือ สร้างครั้งสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจทหารที่ออกรบนะครับ แล้วก็ได้มีการนิมนต์สมเด็จพระวรรณรัตน์ในยุคนั้นก็คือมหาเถรคันฉ่อง พระอาจารย์ของท่านเป็นผู้ร่วมปลุกเสกนะเป็นประธานปลุกเสกนะครับ พุทธศิลป์ก็คือเป็นพระขุนแผนที่เราเห็นคล้ายๆกับกุบ้านกลางสุพรรณบุรีนะครับพุทธคุณก็ด้านเมตตาและแคล้วคลาดนะเมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับก็บอกใส่พระขุนแผนแล้วจะเจ้าชู้นะมีเมียหลายคนเห็นจริงเลยผมมีขุนแผนตั้งเยอะ ผมไม่เห็นจะต้องมีเมียหลายคนเจ้าชู้ <laughs> ก็อยู่ผมโตคนเดียวเนี่ย มันขึ้นอยู่กับกรรมของคนนะฮะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของไอ้พระว่าจะพาไปเจ้าชู้พระพาไปผิดศีลผิดธรรมนี่ไม่ใช่พระเครื่องแล้วนะเพราะว่าเจตนาของพระเกจิเนี่ยท่านต้องการให้ผู้คนเนี่ยยึดถือในธรรมะด้วยนะครับ ในศาสนาพุทธถึงสร้างพระเครื่องมาเป็นพุทธานุสตินะครับ ด้านหลังก็จะมีเหมือนรอยนิ้วมือก็เหมือนพระขุนแผนบ้านกลางนะครับ มีรอยนิ้วกดนะครับ กดพิมพ์เพื่อให้แน่นนะครับทีนี้วิธีสังเกตพระกุวัดใหญ่ชัยมงคลคือด้านหลังนี่ต้องไม่ขาวแงเรียบแป้งเงี้ยเก๊นะครับเพราะเป็นพระกรุไงพระกรุก็ต้องมีคราบเนี่ยนะฮะมีคราบกรุอันนี้ผมไม่ได้เอากล้องมาขยายนะครับ เพียงแต่ว่าองค์เนี้ยด้านหลังเขาลงลักดำไว้ปิดไว้นะครับ ก็มีเป็นคราบเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นคราบกุดำๆเนี่ยขมุกขมัวเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ใช่เดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ชมในคลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่ามีหลายองค์นะครับ ส่วนท่านใดที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับ ท่านก็ติดตามคลิปตอนกลางคืนได้นะครับ ส่วนตอนเช้านี่ก็จะเป็นพระนานาสาระต่างๆนะครับ เป็นพระหลายรูปแบบเป็นเหรียญเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ พระสมเด็จผมจะไว้ตอนคลิปกลางคืนแล้วกัน เพราะว่าพระสมเด็จเนี่ยมีเยอะมากหลายร้อยองค์เลยนะครับ ส่วนพระประเภทนี้จะมีอย่างละองค์สององค์สามองค์บ้างแล้วแต่นะมีไม่เยอะ ถ้าเป็นพระแท้ต้องไม่เยอะนะครับ ถ้าเยอะก็คือเก๊ ถ้ามีเยอะเกินไปเนี่ยมันพิมพ์หมายถึงพิมพ์เดียวกันนะมีเป็นร้อยๆนี่ก็คือมีแววเก๊นะครับ อย่างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยผมมีหลากหลาย